บุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านสิทธิคนพิการหรือสิทธิผู้สูงวัยได้แก่นายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์ที่ปรึกษาอาวุโสสถาบันพัฒนาคุ้มครองการวิจัยในมนุษย์หรือสคม.บุคคลที่มากตำแหน่งหลายความเชี่ยวชาญโดยเคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกประธานคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรมประธานคณะกรรมการบริหารสมัชชาสุขภาพแห่งชาติสช.กรรมการกองทุนเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพแห่งชาติสสส.กรรมการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ผลการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนที่โดดเด่นเช่นมีส่วนร่วมในการสร้างหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจนทำให้ระบบหลักประกันสุขภาพของไทยได้รับการยกย่องจากนานาชาติส่งเสริมสิทธิของผู้สูงอายุให้ได้รับสิทธิที่จำเป็นและสมควรได้รับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งเสริมและช่วยเหลือผู้อพยพชาวพม่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำให้ได้รับการดูแลด้านสิทธิมนุษยชนเป็นที่ชื่นชมของชาวโลกเป็นกรรมการและเลขานุการสอบข้อเท็จจริงโครงการไทยเข้มแข็งจำนวนเงิน แปดหมื่นหกพัน ล้านบาททำให้รัฐมนตรีสองคนต้องลาออกสามารถปกป้องเงินงบประมาณของประเทศไว้ได้สำเร็จนอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งในฐานะประธานมูลนิธิและสมาคมต่างๆโดยมีผลงานด้านการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนมากว่าสิบปีได้แก่ประธานมูลนิธิสิบสี่ตุลาโดยเปิดให้อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาเป็นเวทีแสดงออกทางความคิดเห็นของประชาชนอย่างต่อเนื่องประธานมูลนิธิสุวรรณนิมิตรให้การดูแลผู้อพยพชาวพม่าประธานมูลนิธิโกมลคีมทองส่งเสริมเยาวชนให้เป็นอาสาสมัครปกป้องสิทธิมนุษยชนช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ยากไร้ประธานมูลนิธิแพทย์ชนบทส่งเสริมให้ประชาชนในชนบทได้รับสิทธิทางด้านสุขภาพและมีส่วนร่วมในการผลักดันให้เกิดระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าประธานมูลนิธิมิตรภาพบำบัดส่งเสริมสนับสนุนสิทธิด้านสุขภาพของผู้ป่วยมะเร็งและผู้ป่วยโรคพบยากให้ได้รับการเยียวยาที่ดีขึ้นประธานสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยส่งเสริมสิทธิผู้สูงอายุทั่วประเทศและส่งเสริมความเข้มแข็งของผู้สูงอายุครับ พ่วงถามแรงตอบแรงประเทศไทยเตรียมรับมือกับสังคมผู้สูงวัยตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างไรไปฟังครับ
เพราะว่าสังคมสูงอายุถ้าหากว่าเราไม่มีการเตรียมพร้อมที่ดีเนี่ย ผู้สูงอายุจะกลายเป็นภาระของสังคมและเหนี่ยวรั้งการเจริญเติบโตการพัฒนานะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คณะกรรมการสมาคมเนี่ยได้เสนอนโยบายสำคัญต่อรัฐบาลซึ่งมีผลอย่างมากมาถึงปัจจุบันก็คือเสนอให้รัฐบาลเนี่ยให้การช่วยเหลือสงเคราะห์แก่ผู้สูงอายุที่ลำบากยากไร้เนี่ยเป็นประจำ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามหลักการของสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติแล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้ตราไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะครับในการที่ต้องดูแลผู้สูงอายุ
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานากับป๋าแหงมสำหรับกับผมป๋าแหงมซึ่งได้ช่วยบรรเทาทุกข์และความเดือดร้อนของชาวบ้านประชาชนในท้องถิ่นทั่วประเทศไทยจดหมายทุกฉบับที่ส่งมาถึงไม่เคยทิ้งและอ่านทุกฉบับจากนั้นก็จะโทรกลับไปถามถึงปัญหาแล้วก็บุกจู่โจมถึงพื้นที่โดยไม่ต้องบอกล่วงหน้านี่แหละคือสไตล์การทำงานของป๋าแหงมแม้จะอันตรายเพียงใดแต่เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และความเดือดร้อนของประชาชนป๋าแหงมยืนยันเลยว่าจะต้องไปช่วยให้ได้อย่างน้อยก็เป็นกระบอกเสียงไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแทนชาวบ้านตาดำๆที่เสียงอาจจะไม่ดังพอจึงเป็นที่มาของรางวัลเกียรติยศผู้ทิศตนเพื่อสิทธิมนุษยชนในฐานะบุคคลที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาคสื่อมวลชนครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปาหน้ากับป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน